กัดไม่อยู่ ตบตบตบ กระแทกครับมันตบ กระแทกเหยื่อตึ๊กตักตึ๊กตัก เม็ดขึ้นเลยแต่มันไม่ยอมกัดแบบ แน่นๆน่ะ อยู่แล้ว ทีนี้ นี่ อยู่แล้ว นี่ครับ ได้ครับผมเป็นมันตบอย่างเดียวครับ ติดก็ได้ครับโอเคครับ เป็นลูกชะโดป๊อกครับใส่ตู้เลี้ยงได้ครับอย่างนี้ครับ เอาไปเลี้ยงใส่บ่อได้ครับไว้เทสเหยื่อ นี่ครับโอเคครับ สวยๆ นะครับก็มาพบกับผมอีกหนึ่งคลิปครับ ผมก็พามาตกปลาช่อนครับ วันนี้ผมก็จะใช้เป็นเหยื่อยางครับ ลองดูครับน้ำน้อยๆครับเผื่อจะมีตัวกัดครับ เพราะว่าน้ำลงเยอะเลยครับ เดี๋ยวเผื่อ ปลามันจะมาอยู่ตาม รางขังตามน้ำมั่งตามรางน้ำมั่งครับ เดี๋ยวลองไปชมกันครับ วันนี้ครับ เอ้ย กัดไม่ถูกอีก นี่ครับผมมาเจอฝูงชะโดครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้กระดี่ครับ กระดี่สีชมพูตีดูครับ เผื่อมันจะกัดครับ เป็นฝูงลูกชะโดครับ เดี๋ยวลองชมครับ ขึ้นเยอะครับ ตัวเล็กๆลูกมัน ลูกชะโดเดี๋ยวผมจะลองตี ถ้ามันกัดผมจะไปปล่อยบ่อปล่อยตู้ครับ น้ำมันไหลกำลังยุบครับมันก็เลยเหมือนจะ หาลงที่ลึกๆครับ ตบเหยื่อ ขึ้นดีครับ น้ำมันไหล เหมือนโอ้โหหลุดครับผม โอ้โหเมื่อกี้ตบครับ น่าจะกัดไม่เต็ม หลุดเลย ลูกชะโด เป็นยังไง ตบ เอาไม่อยู่ ตบทีเดียวเอง นี่ อยู่ไหม อยู่ไหมหลุด โอ้โห เบ็ดยืดหรือเปล่าเนี่ย ก็ไม่ยืดนะครับแต่มันไม่อยู่ กัดเฉียว ขึ้นเยอะมาก ตบแต่มัน ไม่กัดให้อยู่ กัดไม่อยู่ ตบตบตบ กระแทกครับมันตบ กระแทกเหยื่อตึ๊กตักตึ๊กตัก เม็ดขึ้นเลยแต่มันไม่ยอมกัดแบบ แน่นๆน่ะ อยู่แล้ว นี่ นี่ อยู่แล้ว นี่ครับ ได้ครับผม เป็นมันตบอย่างเดียวครับ ติดก็ได้ครับ โอเคครับ เป็นลูกชะโดป๊อกครับ ใส่ตู้เลี้ยงได้ครับอย่างนี้ครับ เอาไปเลี้ยงใส่บ่อได้ครับ ไว้เทสเหยื่อ นี่ครับ โอเคครับ สวยๆ โอเคครับ ขอปิดคลิปแค่นี้ครับ ก็ที่ตกอยู่ก็จะเป็นลูกชะโดครับ ใช้กระดี่ตีเอา แล้วก็มีปลาช่อนครับ ปลาช่อนก็ได้ตัวหนึ่งครับ แล้วก็เป็นลูกชอน ส่วนใหญ่เป็นลูกชะโดครับ น้ำมันแห้งครับ ไอ้น้ำกำลังจะแห้งครับ มันไหลข้ามถนนแล้วลูกชะโดมันเหมือนมันถอย มันกำลังจะถอยเข้าบ่อ มันก็เลยขึ้นเต็มนะครับ ว่ายข้ามไปข้ามมาครับ ก็คลิปนี้ขอไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ